สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ สวัสดี คุณผู้ชม ที่รักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ ทำกาแฟนะครับ ขั้นตอนการทำกาแฟนะครับ โดยใช้มือทำนะครับ ทุกๆขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการ เก็บมาจนถึง ทำดื่มนะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะมี ความยาวหน่อยนะครับ ซึ่งมีความยาว 14 นาทีกว่าๆนะครับ เกือบจะ 15 นาทีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ดูให้จบนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่า คลิปนี้นะครับดูแล้วนะครับ สามารถ นำไปใช้งานจริง ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เกี่ยวกับกาแฟนะครับ ซึ่ง คลิปนะครับ ขั้นตอนเนี่ยจะมีอยู่ ทั้งหมดนะครับ 2 คลิปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ซึ่งจะมีความยาว เยอะกว่าคลิปแรกหน่อยนะครับ เพราะว่า จะเป็นขั้นตอนการทำ กาแฟอย่างละเอียดนะครับ คลิปแรกเนี่ย ก็เนื้อหาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่จะเป็นเกี่ยวกับการ เก็บกาแฟสดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาชมย้อนหลังได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยว เรามา รับชมนะครับ ขั้นตอนการทำ กาแฟนะครับ ด้วยมือทุกขั้นตอนนะครับ ก่อน รับชมนะครับ ก่อนรับชมนะครับ ขอให้เพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะให้ความรู้แก่เพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวรับชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นผลเมล็ดกาแฟสดนะครับ ที่เก็บ จากสวนนะครับ เก็บมาสดๆนะครับ ซึ่งเก็บมาจากสามารถชมย้อนหลังได้จากคลิปตอนที่1นะครับ ทีนี้เราจะใช้ เครื่องมือนะครับ ครกนะครับ ใช้ตำนะครับ เพื่อให้เทาะเปลือกออกนะครับ ซึ่งบางคนก็ใช้ เครื่องสีเมล็ดกาแฟนะครับ เครื่องสีเปลือกกาแฟนะครับ แต่ ที่นี่นะครับเราไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ครก ตำเอานะครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องสีเมล็ดกาแฟนะครับ นี่นะครับ นี่เป็น ผลกาแฟสดๆนะครับ ตำครับ ซึ่งถ้ากาแฟสุก นะครับ ถ้าเมล็ดกาแฟสุกใน อยู่ในระดับที่สามารถเก็บได้นะครับ ก็การตำก็ไม่มีปัญหานะครับ เปลือกนี่นะครับ ดูได้เลยครับ จากคลิปนะครับ เปลือก ลอกง่ายนะครับ แค่กด สากลงไปก็เปลือกก็หลุดแล้วครับ ตำเรื่อยๆนะครับ ตำให้ แน่ใจว่า เปลือกหลุด ออกทุกเมล็ดเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงเมล็ดที่เทาะเปลือกแล้วมันจะติดตรงขอบสากนะครับ มันจะง่ายต่อการ กวาดเก็บ หลังจากตำเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตำเสร็จแล้วนะ เราก็เอา แช่น้ำนะครับ เตรียมกะละมังแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้แยกเปลือกกับเมล็ดออกนะครับ มันถ้าใช้น้ำมันจะแยกได้ง่ายครับ นี่ครับสังเกตที่เมล็ดที่มันลอยนะครับ ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ให้เอาทิ้งให้หมดนะครับ ทิ้งแล้วก็นี่ครับจะได้แบบนี้นะครับ เราก็แยก เปลือกกับเมล็ดออกนะครับ ต้องใช้หลายๆน้ำนะครับ เปลือกมันจะลอยแล้วก็เอาเททิ้งนะครับ ส่วนนี้คือเปลือกนะครับ เปลือกที่แยกออกมาจากเมล็ดกาแฟนะครับ หลังจากแยก เมล็ดกาแฟกับเปลือกออกนะครับ หลังจากได้เมล็ดแล้วให้เราเอาเมล็ดเนี่ยแช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ เพื่อให้เมือกที่มันเกาะตรงเมล็ดเนี่ยครับ มันจะลื่นๆนะครับ สังเกตเพื่อให้เมือกมัน ออกให้หมดนะครับ หลังจากออกให้หมดนะครับ นี่นะครับก็ได้เมล็ดกาแฟที่แช่น้ำไว้ครบ3วันแล้วนะครับ ตัวนี้เวลาจับตรงเมล็ดนะครับ จะไม่มีเมือกจะไม่ลื่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะ แก่การเอาไปตากนะครับโอเคดูนะครับ ตัวนี้ก็ได้เมล็ดที่ ไม่มีเมือกแล้วนะ ต่อไปนะครับนี่นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็เอาไปตากนะครับ ตากไว้ตากการตากนะครับยิ่งตากนานยิ่งเมล็ดแห้งยิ่งดีนะครับ ก็นี่นะครับแดด อ่อนๆนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับ ครับ ตากยิ่งตากนานก็ยิ่งดีนะครับ ยิ่งแห้งยิ่งดีนะครับ พ่อค้านะครับชอบนะครับเมล็ดแบบนี้นะครับ เมล็ดที่ดีเนี่ยสังเกตนะครับดูครับสังเกตที่ เปลือกนะครับ เปลือกเมล็ดนะครับ เวลาเราบีบมันจะดังแป๊กแป๊กนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ฟังดีๆนะครับ นี่นะครับ ฟังชัดๆนะครับ ฟังอีกที นี่นะครับ เนี่ยพ่อค้าบอก อยากได้เมล็ดแบบนี้นะครับ เมล็ดที่ ดูครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการเอาเปลือก ข้างนอกนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเปลือกกะลาเนี่ยครับ ออกนะครับ เราจะเอาเมล็ดด้านในนะครับ นี่ครับ ก็เอามาตามอีกรอบนะครับ เอาเปลือกหุ้มเขาเรียกกะลานะครับ ก็ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ยิ่งตากแห้งเท่าไหร่ เปลือกเนี่ยจะยิ่งออกง่ายนะครับ แค่ เอาสากตามนิดหน่อย มันก็ ปลิวมันก็ออกแล้วครับ ดูครับ ออกง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ แต่เราต้องตากนานๆนะครับนี่ครับ ยิ่งแห้งเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ นี่ครับ นี่ก็ ออกเลยนะ ก็ได้สารเมล็ดกาแฟแล้วนะครับ ดูครับ
ทก
เรียกโทษกันคนไทย นี่นะครับ หลังจาก ตำเสร็จนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะแยกเอา เปลือกพวกนี้กับเมล็ดสารเนี่ย แยกออกจากกันดูครับ ตัวนี้จะใช้วิธีแบบโบราณนะครับ ใช้มาตั้งนานแล้วนะครับ ใช้กับ ซึ่งเมื่อก่อนก็ใช้กับข้าวสาร ถั่วเขียว ถั่วเหลืองนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอามาใช้กับเมล็ดกาแฟได้นะครับดูครับ เป็นภูมิปัญญานะครับ ที่แยก เอาเปลือกออกจากเมล็ดนะครับ นี่ครับ คนแถวนี้ผู้หญิงนะครับ ส่วนมากก็จะทำเป็นกันทุกคนนะครับสำหรับ คนรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่น่าจะทำไม่ได้แล้ว นะครับ นี่ก็ ออกเกือบหมดละ
เอ้ยน้ำที่กิโลพอนรอยโตหลา
<laughs> นี่นะครับเอามาเทียบนะครับ นี่ก็ได้ สารเมล็ดกาแฟนะครับที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ เอาเปลือกออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะนำไปคั่วนะครับ การคั่วนี่นะครับ ก็จะใช้แก๊สนะครับ ในการ คั่วมือนะครับ ซึ่งแก๊สเนี่ยมันจะ อาจจะคุมอุณหภูมิได้ดีไม่เท่าเครื่องคั่วที่ใหญ่ๆนะครับ แต่ก็ คุมอุณหภูมิได้ดีกว่าใช้ฟืนไฟจากฟืนคั่วหน่อยนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็เวลาคั่วใช้แก๊สเนี่ยก็อาจจะมี สุกไม่เท่ากันบ้างนะครับ ก็อาจจะไหม้บ้าง แล้วก็ ปานกลางบ้างก็ตาม สมรรถภาพนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราที่คั่วเนี่ยเราจะ เน้นกินเองหรือว่า เอาแบ่งเพื่อนๆกินครับ แต่ก็มี ลูกค้าบางท่านบางคนนะครับ ก็ขอซื้อนะครับ อาจจะไม่
Hong gim yang luat pho tung pa luat tho lan po pe hu phie.
perfect เท่าเครื่อง คั่วเมล็ด อัตโนมัตินะครับ ดูครับ อันนี้ก็ คั่วมันได้ครึ่งทางนะครับ อันนี้จะมีทั้งเข้มปานกลางอ่อนนะครับ ผสมกันนะครับ ดูครับ ส่วนมาก นี่ครับไหม้ก็มีนะครับ นี่ครับ หอมกรุ่นนะครับ ดูควันนะครับ ดูควันขึ้นนะครับ ก็ คั่วเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็ จะเอามาบดนะครับ บดเครื่องบดก็ไม่มีนะครับ ต้องนี่นะครับ ต้องใช้
ไม่จุโกเลยยง
สากต้องใช้ครกนะครับตำเอานะครับ แทนเครื่องบด เพราะว่าเครื่องบดยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ดูครับ ที่ว่าทำมือทุกขั้นตอนก็แบบนี้เลยนะครับ ใช้มือนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ครกเข้าไปครับ การใช้ครกเนี่ยอาจจะไม่ ละเอียด มากเท่า เครื่องบดกาแฟ ของจริงนะครับ แต่ก็ ถ้าเราไม่ขี้เกียจเนี่ยก็ตำนานๆมันก็ละเอียดอยู่นะครับ อันนี้ก็จะตำคร่าวๆนะครับ เพื่อให้ได้ น้ำกาแฟสดนะครับ ดูครับ ตอนนี้ก็ ละเอียด พอที่จะชงได้นะครับ ก็แต่มันก็หยาบๆอยู่นะ นี่ครับ หยาบมาก เดี๋ยวเราจะลองชง เอาน้ำนะครับ ดูครับ นี่นะครับ กรองเอาน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำจะออกมายังไงนะครับ ดูชัดๆนะครับ ดูครับ แค่นี้แหละครับง่ายๆครับแต่ขั้นตอนจะยุ่งยากหน่อยนะครับ ก็ได้น้ำกาแฟ ดำนะครับกาแฟดำสดนะครับสดมากๆเลยครับ เหมาะกับ ดื่มช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงเช้าๆนะครับนั่งผิงไฟแล้วก็ ดื่มกาแฟดำร้อนๆนะครับ
เนาะโคนอยู่ดี
เดี๋ยว
ไทยน้ำกาแฟดีกว่า
มาแบ่ งใส่แก้วดื่มนะครับแก้วกาแฟนะครับดื่มจากขวดโหลตรงนี้ไม่ได้ดูครับ ตัวนี้ควันนะครับหอมมากนะครับหอมกลิ่นกาแฟนะครับ สดมากครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ ใครอยาก ดื่มฟรีหรือว่าทานฟรีนะครับให้มาเที่ยวที่บ้านผมได้นะครับดูครับ
เจ้ากาแฟร้านอะไร
นี่ครับวันนี้บรรยากาศช่วงเช้ายังหนาวอยู่นะครับแดดออกแต่ยังหนาวดูครับ ลองชิมดูก่อน สุดยอดครับขมมากครับได้รสกาแฟเต็มๆครับ นี่นะครับ
ฉันลองเอาสิ ติกูอุ้ย
นี่นะครับเจ้าตุ้ยนะครับมาเที่ยวที่บ้านนะครับมาทุกวันนะครับมาขอเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ
กูว่า ผู้ชอบเป็นกระเพชร
สำหรับเพื่อนๆ
ว่า
คนไหนหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนมีคำถามนะครับสามารถเม้นถามได้นะครับอันไหนตอบได้ก็จะตอบนะครับก็
ตอบชอบเนี่ย ว่าสาว
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมสามารถติชมได้นะครับรับฟังคำติชมทุกๆคำนะครับสวัสดีครับ
แม่โวยเลย